มีคนบอกนะดูนะคะว่า Samsung บวก Snapdragon เนี่ย is the best สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek นั่นเองวันนี้นะดุดเนี่ยตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าหลังจากที่ได้ลองเล่นเจ้า เอส ยี่สิบ FE หรือว่า Fan Edition แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่ายอดขายเนี่ย ผลิตกันทันหรือเปล่าเลยดีกว่าคุณผู้ชม เพราะว่ามันตอบโจทย์อะไรที่มันยอดเยี่ยมมากๆคุณผู้ชม วันนี้ดุดมาแบบว่ามาชื่นชมแบบเต็มรูปแบบเลยจริงคุณผู้ชมเป็นหนึ่งในมือถือที่ใช้งานแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าถูกอกถูกใจมาก แต่ว่าก็จะมีบางอย่างที่อาจจะต้องเป็นจุดพิจารณาเล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองเก็บไว้พิจารณาหน่อยก็แล้วกันวันนี้เราอยู่กับ เอส ยี่สิบ Fan Edition มือถือที่ทำมาเพื่อแฟนๆเรียกร้องกันมาอย่างแท้จริงกับ Samsung และ Snapdragon ที่แรงที่สุดในตอนนี้ Snapdragon แปดหกห้า ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา สำหรับรุ่นนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยก็ออกมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหมีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ มีทั้งหมด หก สีก็คือ Cloud Navy Cloud Lavender นะคะ Cloud Mint Cloud Red Cloud Orange แล้วก็ Cloud White นั่นเองคุณผู้ชมทั้งหมดเนี่ยหกสีสวยงามมาก ดูเหมือนว่าเท่าที่ดูลองเช็คเช็คดูคุณผู้ชมที่คนมาคอมเมนต์เนี่ยจะจองสีอะไรเยอะสุดรู้ไหม Navy แล้วก็สี Red สีแดงเยอะมากเลยนะคะ อย่าลืมสีมิ้นท์แล้วก็สี Cloud Lavender ของนดุดด้วยนะคะ นอกจาก Cloud Lavender ของนดุดเนี่ยเจ้า Cloud Orange เนี่ยสีส้มเนี่ยโอ้โหก็ดูมาแรงเหมือนกันนะ ดูเหมือนสีขาวรอบนี้คนอาจจะแบบเฉยๆมาก แต่ว่าใครอยากได้ก็ไม่ขัดศรัทธานะคะ มันเป็นเรื่องของรสนิยม เอาเป็นว่าแค่เรื่องสีเนี่ยก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับพวกเรากันมากมายแล้วเนาะคราวนี้มาดูตัวเครื่องกันบ้างว่าเขาทำได้ดีเหมือนที่คุยไว้หรือเปล่าเนาะเริ่มต้นจากตัวเครื่องรุ่นนี้นะผู้ชมด้านหลังเนี่ยมีคนพูดถึงเยอะมากเลยโอ้พี่มันเป็น reinforced polycarbonate พี่เอาไว้มันคือพลาสติก มันจะแบบว่าดูดีมีราคาหรือเปล่าเอาเป็นว่ามันคือพลาสติกที่ดีที่สุดละกันนะ ในตอนนี้ก็ความแข็งแรงอะไรก็ดูโอเคอยู่นะคะ แต่ถ้าเทียบกับกระจกแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไอ้ความเงางามของกระจกเนี่ยมันทำให้เครื่องเนี่ยดูหรูหรามากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับนะคะว่าการใส่สเปคแหลกลานมาขนาดนี้เนี่ยมันก็อาจต้องมีการลดทอนตัววัสดุลงเล็กน้อย เพราะว่าตัวโน้ตยี่สิบเนี่ยโน้ตยี่สิบนะก็ยังเป็นวัสดุตัวนี้เหมือนกันนะจะคิดว่าตัวเนี้ยซึ่งเป็นซีรีส์ S เนี่ยจะมาแบบว่าโอ้ข้ามรุ่นไปแบบดูดีกว่าโน้ตยี่สิบเนี่ยแล้วดูคิดว่าก็คงจะไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ดังนั้นคิดว่าการใช้ตัวนี้โอเคเรื่องลดต้นทุนก็เรื่องหนึ่งแต่ว่ามันก็เป็นพลาสติกที่ดีที่สุด อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องรับรู้กันเอาไว้ ที่สำคัญนะดูคิดว่าพอเป็นพลาสติกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทำให้ทำสีออกมาได้เยอะขนาดนี้หรือเปล่า เพราะว่าหลายๆสีเนี่ยเมื่อมันอยู่บนฝาหลังพลาสติกแบบนี้น้องชมเนี่ยนะดูลองดูนะ อย่างสีอย่าง Cloud Navy นะคะหรือว่า Cloud Mint เนี่ยโอ้มันสีมันน่ารักน่ารักเนาะสีชมพูของนดุก็น่ารักเห็นไหมน่ารักเหมือนกัน เออ นะ ก็เลย อ่ะ มองข้ามไปได้ เพราะยังไงสุดท้ายเราก็ใส่เคสอยู่ดีเนาะ มาดูกันเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ให้มา ตัวนี้มาพร้อมกับ One ยู ไอ นะคะ One ยู ไอ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ของทาง Samsung แต่ที่มันน่า ประหลาดใจนิดนึงก็คือว่าเขาใส่ตัวของฟีเจอร์เด็ดๆ มาเพียบเลยคุณผู้ชม อย่างเช่นตัวของ DeX แล้วก็ Wireless DeX ที่นดุดเนี่ยทำขึ้นมาให้ดูเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเขาก็ให้มาเหมือนกันก็คือการต่อมือถือเครื่องนึงเนี่ยให้ออกจอให้กลายเป็นคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งเครื่องได้เนี่ยอันนี้ก็คือรุ่นนี้ก็มี แล้วก็ใช้แบบ Wireless DeX ได้นะ Wireless DeX ก็คือแบบไร้สายนะคะไม่ต้องไปเสียบสายไอ้นี่ก็ใช้ได้ แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าการใช้ Wireless DeX เนี่ยภาพมันก็จะไม่คมเท่ากับการเสียบสายแน่นอน อันนี้นดุดทดสอบมาให้แล้ว ดังนั้นการที่มีขนาดนี้นดุดว่ามันก็ยอดเยี่ยมมากแล้วเนาะนอกจากนั้นไอ้หลาย ๆ อย่างที่ไม่น่าจะคิดว่าจะใส่มา พี่แกก็ใส่มาอาทิเช่นโหมด Pro Video ของเรานะฮะตัวนี้เลยนี่ที่เราสามารถที่จะปรับตั้งค่าในตัวของไมโครโฟนให้ออกผ่านทางบลูทูธก็ได้ ยู เอส บี ก็ได้ หรือจะใช้ไมค์จากตัวของโทรศัพท์ก็ทำได้เช่นกัน แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยไมค์จะเป็นแบบไม่สามารถแยกหน้าหลังได้ จะมีแต่แบบรอบทิศทางเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดที่อาจจะเทียบกับตัวของกลุ่มโน้ตแล้วมีความแตกต่างกัน โอเค เข้าใจไหมเข้าใจเนาะ นอกจากนั้นนะคะซอฟต์แวร์ของ One ยู ไอ ของ Samsung นั้น ยังมีความลื่นไหลระดับพระเจ้าอย่างแท้จริงคุณผู้ชม คือมันเป็น ROM ที่แบบดีมาก การซดแบตเตอรี่ของรุ่นนี้เนี่ยก็ไม่ได้เยอะด้วย ถ้าเกิดว่าคุณเปรียบเทียบกันกับ Exynos รุ่น เก้าเก้าศูนย์ ทุกคนต้องเปรียบเทียบอยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆ รุ่นนี้เนี่ยเขามีรุ่น สี่จี ออกมาขายด้วยกับรุ่น ห้าจี แต่ถ้าเกิดคุณจอง สี่จี เนี่ยคุณจะได้อัปเกรดเป็นรุ่น ห้าจี ที่เป็นตัวของ Snapdragon ทันทีดังนั้นถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนันดูต้องยอมรับว่า Exynos เก้าเก้าศูนย์ ที่ดุดเล่นใน Note ยี่สิบ กับ Note ยี่สิบ Ultra เนี่ยไม่เหมือนกัน บอกกันไว้ตรงนี้เลยนะคะว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆ ก็คือใน Note ยี่สิบ เนี่ย Exynos เก้าเก้าศูนย์ เนี่ยยังมีความร้อนอยู่เลยที่ดูถือเครื่องสีเขียวๆนะคะ แต่ว่าตัว Note ยี่สิบ Ultra เนี่ยมันแทบไม่ร้อนเลย อันนี้ก็แปลกเห็นว่าหลายๆเจ้าก็พูดเหมือนกันนะคะ คราวนี้มาถึงตัวของ Snapdragon แปดหกห้า ตัวนี้ ร้อนไหมนะคะ จากการทดสอบการเล่นเกมอย่าง Genshin Impact นี่ซึ่งเปิดค้างเอาไว้ตรงนี้นะคะ กับมีความร้อนแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง นั่นคือสิ่งที่ทำให้ Snapdragon เนี่ยค่อนข้างจะได้รับภาษีที่ดีกว่า การกินแบตเตอรี่ก็น้อยกว่าจริงๆ อย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเราก็พูดกันทุกรีวิวอยู่แล้ว แต่อย่างที่พูดไปว่าก็ไม่ได้ว่า Exynos เก้าเก้าศูนย์ มันแย่จนใช้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าที่ลองแล้วประทับใจจริงๆเนี่ยไปประทับใจใน Note ยี่สิบ Ultra มากกว่า อันนี้ก็ต้องพูดตามรีวิวเนาะ ดังนั้นตรงนี้คุณผู้ชมมี Snapdragon แปดหกห้า มาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นชิปเซตที่ได้รับการยอมรับว่าดีที่สุดของ Android ณ เวลานี้มันอยู่ในเครื่องนี้แล้วนั้นแทบไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันจะขับเคลื่อนซอฟต์แวร์ของ Samsung ไปในทิศทางที่เจ๋งมากๆเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือจุดเด่นของ Snapdragon นั่นเอง กินไฟน้อยกว่านะคะ แล้วก็ร้อนน้อยกว่านั่นเอง แค่ สอง อย่างนี้ก็น่าจะเพียงพอทำให้คุณตัดสินใจเพิ่มขึ้นได้แล้วนะว่าทำไม เอส ยี่สิบ FE ตัวนี้นะดูถึงได้เชียร์ขนาดนี้เนาะ มาถึงตัวจอภาพนะคะ จอภาพตัวนี้เนี่ยเป็นจอแบบ Super AMOLED ซึ่งตัวนี้จะมีจอระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันนะคะ ความรู้สึกของ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่เป็นตัวของ Dynamic ทู เอ็กซ์ นะคะกับ Super AMOLED ไม่ได้แตกต่างกัน แต่สีเนี่ยไม่เหมือนกันแน่ๆนดุดลองเช็คแล้ว คือนดุดเนี่ยมี Dynamic AMOLED อยู่นะคะ ตัวหนึ่งก็คือตัว เอส สิบ Plus ของนดุดนั่นเอง Dynamic AMOLED ตัวนี้เนี่ยเมื่อเทียบกันกับสีจอของ Super AMOLED ตัวนี้ในการปรับโหมดเดียวกันเนี่ยบอกได้เลยว่าสีของตัว Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ เนี่ยดูแล้ว มีความเป็นธรรมชาติมากกว่าตัว Super AMOLED เลย ตัวนี้เนี่ยสีสันสวยงามแน่นอนนะคะ สีสันจัดมาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจะเอาไปถ่ายรูปนะคะ สมมุติคุณแต่งรูปจากตรงนี้ไปแล้วไปเปิดในจอ AMOLED เหมือนกัน Samsung เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าเป็น Dynamic AMOLED เนี่ยไอตัวเนี้ยจะเข้มกว่า Dynamic AMOLED นิดนึง แต่ถ้าเกิดใครว่ากลัวว่าอ้าวพี่แบบนี้ผมถ่ายรูปมาสีจะเพี้ยนหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวนะคะเขามีโหมดธรรมชาติให้ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ไม่เพี้ยน แต่พูดให้ฟังให้เฉยว่าถ้าปรับในโหมดสดใสเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันแบบไหนนะ อันนี้ก็บอกเอาไว้แล้วกัน แต่ความลื่นไหลเท่ากันนะคะ touch screen เหมือนกัน refresh rate Hertz เหมือนกัน ถ้าไม่ได้ซีเรียสมาก จะบอกว่าเวลาเล่นเกมอ่ะเราแอบชอบตัวนี้มากกว่าสิเพราะสีมันเข้มดีจริง ๆ เลยอืมชิปเซ็ตอย่าง Snapdragon แปดหกห้า ทำงานได้ดีขนาดไหนคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าชิปเซ็ตระดับท็อปของโลกก็คือระดับท็อปของโลกอย่างแท้จริง แล้วก็ ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยเป็น ซี พี ยู ที่ถูกนำไปใช้ใน gaming phone ทุกรุ่นเลยที่เป็นตัวท็อปของโลกนะคะดังนั้นนดุดเนี่ยแทบไม่ต้องเหลาถึงเรื่องของประสิทธิภาพเขาแล้วว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนเล่นเกมลื่นไหลมาก ลื่นไหลแบบว่าลื่นมากๆ แล้วก็เครื่องไม่ค่อยร้อนด้วยแบตเตอรี่ก็ไม่ได้กินมาก แล้วก็ต้องมีคนมาถามนะดุดว่าเอาพี่อย่างนี้ถ้าผมซื้อ gaming phone กับ S ยี่สิบ FE เนี่ยอันไหนดีกว่ากัน สิ่งที่ทำให้ Samsung เนี่ยมันดีกว่าพวก gaming phone พวกนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมก็คือ หนึ่ง ก็คือเรื่องกล้องถ่ายภาพกับงานวิดีโอที่เหนือกว่าเยอะมากมากเลยทีเดียว ถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีเรียสในเรื่องฟีเจอร์ที่ต้องมีตัว shoulder อ่าอย่างเงี้ยกดๆอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าการระบายความร้อนด้านหลังคือไม่ได้เป็นเกมเมอร์จ๋าขนาดนั้น แต่ผมก็เล่นเกมนะพี่แต่ผมก็อยากได้มือถือเครื่องเดียวที่มันจบได้เนี่ยคือ Samsung มันทำกล้องได้ดีกว่าพวกนั้นเยอะมากมากมากเลย งานวิดีโอก็ดีกว่าเยอะมาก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 ด้วยเช่นกันดังนั้นตรงนี้นะคะน่าจะเป็นตัวชี้ขาดได้ว่าชิปเซ็ตตัวนี้ได้รับการยอมรับ แล้วก็ทำให้เครื่องนี้มันดูน่าสนใจมากขนาดไหนเนาะอันนี้ผ่านเลยเนาะเรื่องนี้เยี่ยม มาถึงเรื่องของกล้องถ่ายภาพบ้างคุณผู้ชมเพิ่งจะอวยไปเมื่อกี้ว่ามันทำได้ดีกว่ามาก เอาพี่กล้อง สิบสอง ล้านเองอะ่ะมันจะไปดีกว่าไอ้พวก gaming phone ที่มีความละเอียดสูงกว่าได้ยังไง คือตัวการถ่ายรูปเนี่ยมันจะมีซอฟต์แวร์มาเกี่ยวเยอะมาก คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโอเค ทุกคนทำกล้องได้ทำเซ็นเซอร์ได้ แต่ว่าเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ปรับภาพออกมาเวลาถ่ายเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไปมากๆ อย่างนี้เลยคุณผู้ชม แล้วดูถ่ายรูปอาหารมาแบบนี้ คือโอ้ความละเอียดแค่แบบ สิบสอง ล้านนะพี่ แต่มันเป็น สิบสอง ล้านที่มีคุณภาพไง เออ มันเป็นคุณภาพที่ดี แล้วเราถ่ายปุ๊บก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สวยงามนะคะ ถือว่าทำออกมาได้น่าประทับใจ โหมด Ultra Wide นะคะ เลนส์ Ultra Wide ก็มีเหมือนกันนะ Ultra Wide ในที่มืดเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าความละเอียดก็ต้องยอมรับว่าถ้าซูมเข้าไปก็จะมีความแตกร้าวนะคะ แตกร้าวเพราะว่าความละเอียดมันน้อยไง แล้วก็เป็นกลางคืนด้วย night shot ก็ทำให้เราเห็นแสงสีที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าถ่ายออกมาแล้วถามว่าเอ๊ะพี่มันมันสวยยังไงบ้าง คือนดุดว่ามันถ่ายออกมาได้ง่าย คือกดปุ๊บมันก็สวยปั๊บนะ กดปั๊บสวยปุ๊บกดปุ๊บปุ๊บสวยปั๊บปั๊บถ่ายออกมาง่าย สีสันน่ารักดีสวยงามได้โทนที่ที่ดีเลยทีเดียวนะคะทำออกมาได้ง่ายมากๆ ส่วนตัวกล้องหน้านะคะ ตัวกล้องหน้าตัวนี้เนี่ยให้ความละเอียดมาเยอะมาก เยอะกว่ารุ่นพี่เขาอย่าง เอส ยี่สิบ ซะอีก เอส ยี่สิบ Plus พวกนี้อะไรกล้องหน้า สิบ ล้านฮัลโหล ตัวนี้ สามสิบสอง ล้าน คุณผู้ชมดูภาพนะคะอ่ะขึ้นภาพให้เลยละกันนะคะอันนี้เป็นภาพในห้างนะ จะเห็นว่าเนียนกริบเลยก็ว่าได้นะคะ คือกล้องหน้านี่ถูกใจถูกใจมากบางคนถามว่าพี่กล้องหน้าตัวนี้เนี่ยมันเป็น face detect ไง มันจับใบหน้าเราคุณผู้ชม แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะแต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 ะเพื่อที่จะโฟกัสได้ จะเป็นปัญหาหรือเปล่านะดูว่ามันก็ไม่เป็นนะ เพราะส่วนใหญ่คนใช้กล้องหน้าก็จะถือกล้องกันอยู่ ลักษณะประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานกล้องหน้า ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าคุณอยากได้ touch focus ก็ตาม แต่ว่านดุดว่านดุดไม่เคยเปิดกล้องหน้ามานดุดไม่เคย touch นะแล้วเรา touch ไปทำไมอะ touch เพื่อล็อกโฟกัสหรอ มันก็ไม่เห็นจะหลุดนะ ปกติมันก็จะแบบจับใบหน้าเราอยู่แล้วอะอืมอันนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมตัดสินใจละกันแต่เป็นว่าสำหรับนดุดเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของกล้องหน้าที่ไม่ได้มีตัวของ touch focus มาให้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแสงน้อยเนี่ยก็อาจจะ drop ไปหน่อยนะ ความเนียนความอะไรก็จะดู ดูแล้วมันแบบหยาบๆขึ้นมาหน่อยหนึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยถูกใจตรงนี้เท่าไหร่นะในเรื่องของกล้องหน้าโหมดกลางคืนละกัน ส่วนงานวิดีโอคือทำออกมาแบบว่าโอ้โหกริบเลย นี่แสงน้อยมากนะคะในในร้านนี่แทบไม่มีไฟเลยนะแต่ก็โอเคยังถ่ายอาหารอะไรออกมาได้นะคะ แต่ว่านดุดอันนี้เอานิ้วแตะโฟกัสเอาเองนะก็ถือว่าทำออกมาได้ตามมาตรฐานของ Samsung แต่ถ้าเทียบกันกับพวกที่มีเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่หรือกล้องอะเทียบกันพี่ครับตัวนี้กล้องเทียบ เอส ยี่สิบ หรือว่า Note ยี่สิบ ได้ไหมไม่ได้สู้ เอส สิบ ได้ไหม เอส สิบ เหรอ เอส สิบ นะดูว่าใกล้ๆกันนะคะไม่ห่างกันมาก แต่ว่าถ้าเทียบกับ Note ยี่สิบ หรือว่า เอส ยี่สิบ นะดูว่าสู้ไม่ได้ แต่ว่ากล้องก็ยังดี ดีกว่าพวก gaming phone ด้วยซ้ำนะดูมี gaming phone อยู่ในมือเยอะเลยช่วงนี้แต่ว่ามันเป็น Samsung อ่ะคุณผู้ชมมันเป็น lifestyle phone อ่ะกล้องมันถ่ายออกมาแล้วมันถ่ายสนุกกว่าเยอะเลยแต่ก็ย้ำอีกครั้งนึงนะคะว่าด้วยรายละเอียดของที่น้อยเนี่ยถ้าคุณไปซูมแข่งกันกับพวกไอ้พวก สามสิบสอง ล้าน สี่สิบแปด หกสิบสี่ เนี่ยยังไงตัว สิบสองนี่ก็แพ้ แต่ถ้าถ่ายออกมาปุ๊บเอาภาพแบบรวมๆดูสวยงามเนี่ยดูว่าตัวนี้ถ่ายง่ายแล้วก็สวยแล้วล่ะต่อมาต่อมาต่อมาคุณผู้ชมสิ่งที่นดุก็ไม่คิดว่าเขาจะใส่มา และเขาก็ใส่มาให้รุ่นใหญ่ปวดหัวเล่นนั่นก็คือการทนน้ำทนฝุ่นในระดับ ไอ พี หกสิบแปด นั่นเองอ๋อเป็นไงให้ตายเถอะคุณผู้ชมรุ่นนี้กันน้ำนะไปเล่นในสระว่ายน้ำได้เลยคุณแบบซื้อไปใช่ไหมอยากจะเล่น อาร์ โอ วี หรือเล่น พับจี หรือจะเล่น Genshin Impact ข้างสระน้ำกับเพื่อน เสร็จปุ๊บกระโดดลงน้ำเล็กน้อยนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไม่ใช่ไปจุ่มน้ำตูมลงไปนะแรงดันไม่ไหวนะก็คือมันเสี่ยงไงมันจริงมันก็อาจจะพอได้แต่มันเสี่ยงไปหน่อยดังนั้นอย่าไปทำอย่างนั้นนะคะมันกันน้ำได้ประมาณเมตรครึ่งเมตรครึ่งนี่ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเซนใช่ไหมซึ่งตัวเราก็สูงกว่าร้อยห้าสิบเซนแล้วนะที่ลงไปตุ้มพินาศนะไม่ได้นะเราก็เอาแค่แบบอ่ะมาถ่ายรูปกันฉันอยู่ในสระว่ายน้ำชิงๆแบบนี้เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรเสร็จปุ๊บเราก็อ่ะให้เพื่อนไปไม่ต้องกลัวน้ำมือเปียกน้ำอะไรก็ยังสามารถหยิบไปวางได้อันนี้คือมันคือไม่ไม่คิดว่าจะใส่มาแต่มันดีมากเลยอ่ะเออดีดีดีชอบชอบนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดขายเลยนะใครชอบไปซื้อซะโอเคนอกจากนั้นนะคะตัวนี้เนี่ยยังรองรับตัวของ wireless charge อีกด้วยอ่าวางชาร์จเอาไว้แบบนี้ก็ทำได้หรือจะทำตัวของ wireless power share ก็ทำได้นะคะอ่าเอาแบบเขาที่แล้วเลยนี่เอา Galaxy Buds มาวางซะนี่แค่นี้ก็ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะคะอันนี้ก็เจ๋งเหมือนกันแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์น้อยเกินไปหรือเปล่านะดูคิดว่ากำลังดีนะเพราะถ้า ห้าพัน น่าจะหนากว่านี้นิดนึงดังนั้นเพราะว่า สี่พันห้าร้อย ปุ๊บเนี่ยกับ Snapdragon ตัวนี้เนี่ยมันโอเคนะแบตเตอรี่อึดใช้ได้นะคะแต่ว่าคือชื่อว่า Samsung เนี่ยมันจะไม่ได้อึดเวอร์ขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าอึดกว่าที่คิดไว้เหมือนกันนะคะสำหรับตัวของแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย กับการทำงานร่วมกันกับ Snapdragon แปดหก หกห้า ในส่วนอื่นที่รองรับก็จะมี Wi-Fi หก นะคะ เอ็น เอฟ ซี ก็รองรับเช่นกัน แล้วก็มาพร้อมกับระบบเสียงลำโพงคู่ที่เสียงก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากๆเลยตัวนี้ในราคาที่ดีมากๆเช่นกันกับราคา สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดคุณซื้อแล้วอัปเกรดทันนะ สรุปเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Fan Edition หรือว่า เอฟ อี ของเราตัวนี้นะคะ ก็ได้ดูคิดว่าสมกับที่คำใช้คำว่า Fan Edition จริงๆ เพราะว่าเขาทำมาเพื่อแฟนๆจริงๆ แฟนๆเรียกร้องเขาก็ทำให้ แล้วชื่อชั้นแบรนด์ระดับหนึ่งของโลกในฝั่ง Android อย่าง Samsung เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกมีความรู้สึกที่ดีต่อแบรนด์มากขึ้นในความรู้สึกที่แบบเออมันมีตัวเลือกให้เราเนาะลูกค้าเรียกก็มี แต่ว่าโอเคในตัวอื่นๆเนี่ยมันก็เรื่องของตัวอื่นๆแหละแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขามีมาให้ถือว่าเขาก็ได้พยายามทำทุกอย่างที่ตาม นโยบายบริษัทเขาแหละนะดูว่าทุกคนก็ต้องมีนโยบายบริษัทของเขา ดังนั้นตรงนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ จอสวยนะคะ แบตทน มีชาร์จเร็วนะคะ แล้วก็ Wi-Fi หก นะคะ กันน้ำได้ เอ็น เอฟ ซี ต่างๆ แล้วก็ Wireless DeX DeX Mode พวกนี้มีให้แทบจะครบครันเลยทีเดียวนะคะ จุดพิจารณาจุดเดียวนะดูคิดว่าตัวกล้องเนี่ยมันถ่ายสวยก็จริงแต่ว่าความละเอียดจะน้อยไปหน่อย ถ้าเกิดว่าไปซูมแข่งกันเนี่ยแพ้ไม่ต้องซูมเราแค่ถ่ายมาแล้วก็ <laughs> อาจจะแบบกางรูปดูนิดนึงเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าความละเอียดมันอย่างน้อยยังไงมันก็ สิบสอง ล้านเนาะมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เรื่องทัชสกรีนเรื่องการสู้แสงแดดการทนน้ำทนฝุ่นนะดูคิดว่านี่คือ lifestyle phone ที่น่าจะสมบูรณ์ที่สุดของ Samsung เลยก็ว่าได้ เพราะคุณจะไปเล่นเกมก็ได้ คุณจะไปถ่ายรูปเล่น เอาไปลงน้ำนิดหน่อย หรือว่าจะเอาไปใช้งานทั่วไปนำเสนองานเอกสารก็ทำได้หมด Samsung is Samsung คุณผู้ชมนะดุดเนี่ยโอยไส้แตกเลยตัวนี้นะคะ เอาไปเลย สิบเต็มสิบ เย้ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลำลาไปแล้วนะคะ ยังไงก็คนที่อยากได้ตัวนี้ก็ไปจองกันได้แล้วนะจ๊ะ ส่วนใครที่ซื้อมาแล้วแล้วก็ลองใช้ดูเนี่ยก็มาบอกนดุดได้ว่าเป็นเหมือนที่นดุดพูดหรือเปล่านะนดุดว่าเราน่าจะตรงกันเนาะเพราะนดุดก็พูดจากประสบการณ์จริง ๆ เลยก็ว่าได้นะคะเจอกันใหม่เทปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นดุดด้วยนะคะ เครื่องใหม่ๆมาจะรู้ก่อนใครเจอกันใหม่เทปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ กับโลกใบนี้เจอกันใหม่เทปหน้านะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย